สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะ ตอนนี้พวกเราสามคนมาอยู่ที่บ้านแม่ผมที่วัดประดู่อัมพวานะฮะ ก็ มีอำนาจมีนชูนะฮะ วันนี้เรา วางแผนจะเริ่มปั่นจากที่อัมพวาไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติไทยประจันนะฮะ ก็เอารถมาจอดที่บ้านน้องชายแล้วก็ set up รถกันนะฮะก็เดี๋ยวสิบโมงก็จะเริ่ม เดินทางจากบ้านนะแล้วก็เข้าไปทาง อำเภอปากท่อ จากอำเภอปากท่อเราก็ จะวิ่งผ่านเข้าไปอำเภอบ้านคานะฮะ เป้าหมายของวันนี้ก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ โลที่อ่างเก็บน้ำที่อุทยานแห่งชาติไทยประจันนะฮะ ก็เดี๋ยวก็จะปั่นผ่านสวนมะพร้าวออกไปที่ปากท่อฮะ ตอนนี้เราเริ่มเดินทางออกจากบ้านแม่ที่อัมพวานะฮะ จะพาณชูกับอำนาจ ไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติไทยประจันนะฮะ แต่รอบนี้เราคงไม่ได้ไปที่ หน่วยอุทยานหลักอะเพราะว่ามันไกลมันใกล้กับ พม่า ก็เลือกจะนอนที่ อ่างเก็บน้ำไทยประจันฮะจากนี้ไปก็ประมาณห้าหกสิบโลฮะ ก็ออกจากบ้านประมาณสิบโมงน่าจะไปถึงสักสามสี่โมงเย็นนะเพราะว่า เส้นทางแถวนั้นมันมีขึ้นลงเขาอะ ตอนนี้เราปั่นอออกมา จากอำเภอปากท่อนะฮะประมาณยี่สิบโลแล้ว ก็ มาถึงที่ร้านอาหารร้านปากอาหารตามสั่งนะฮะริมทาง ก็ แวะพักกินน้ำกินอะไรก่อนฮะเพราะว่ามันเหลืออีกประมาณยี่สิบโลก็จะถึงอ่างเก็บน้ำไทยประจันแล้วฮะ ก็แวะกินน้ำที่ ร้านริมทางฮะที่แวะเพราะว่าร้านบรรยากาศดี ก็เดี๋ยวนั่งกินน้ำอะไรสักพักแล้วเดี๋ยวก็ เดินทางกันต่อฮะ เพราะว่าตอนนี้ เที่ยงฝ่าฮะไอ้ยี่สิบโลนี่คือเป็นเรื่องปกติที่เราเเดินทางกันสบายๆฮะ
ไปเลี้ยวขวาตรงร้านร้านร้านออสโภชนา
เดี๋ยวฝ่าที่ไหนนะ
ตรงไอ้สายตรวจตำบล ยางหัก
แล้วก็เหลือมันยี่สิบโลก็ถึงใช่ไหม
เดี๋ยวเจอเราเราเจอเราจะเจอซ้ายๆนะเราจะเจอป้อมไอ้ตำรวจ
อ่า
ตำบลยางหักนะเราเลี้ยวขวาเลย
เออ โอเค
ตรงร้านออสโภชนา
โอเค
ไม่ต้องตรงหรอก
โอเค ตอนนี้อ่าเข้ารอยต่อระหว่างปากท่อกับอ่าบ้านคาแล้วนะฮะ ด้านขวามือที่เห็นน่าจะเป็นอ่าเขาปลูกไผ่นะเข้าใจว่าเป็นไผ่น่าจะไผ่ลวกนะ เออมองไกลๆอ่ะน่าจะเป็นไผ่ลวกว่ะ เออว่ะต้นไผ่จริงๆด้วย บรรยากาศโอเคเลยนะ เออ เออเนินเนินนะซึมแต่เราซึมพเนินอีก <laughs> แต่แต่สวยอยู่ สวัสดีครับ <laughs>
เนินหลอกอ่ะ
เนินไม่หลอกเนินของแท้เลยล่ะ <laughs> ขึ้นมาเห็นไหม ขึ้นมันไม่สูงหรอกแต่ว่ามันเป็นเนินซึมขึ้นสูงยาวๆไง ตอนนี้ผมเข้าอำเภอบ้านคาแล้วนะครับ ขึ้นเนินฮะ เข็นยาวเลยฮะ ไม่ไหวหมดแรง มันมันไม่สูงฮะแต่ว่ามันขึ้นเนินยาวเลยฮะ นาชูเข็นอยู่ข้างหน้าไกลๆนะฮะ ดู ดูวิวด้านหลังนะฮะ ถามว่าเข็นเหนื่อยไหมโคตรจะเหนื่อยเลยแต่เห็นภูเขาแล้วก็ เออความเหนื่อยไม่ค่อยหายไปหน่อยฮะ ก็ จากจุดนี้ก็เหลืออีกประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า โลจะถึงอ่างเก็บน้ำไทยประจันฮะ ตรงนี้บอกเลยไม่ไหวจริงๆฮะ ปั่นขึ้นไม่ไหวฮะหมดแรงฮะเพราะว่า รถกระเป๋ามันหนักด้วยฮะ ก็ ต้องลงเข็นไปก่อนนะ โคตรจะเหนื่อยเลย ดูฮะดูรอบดูวิวรอบข้างฮะ ด้านหลังน่าคงจะเห็นนะเขาด้านหลังสวยมากเลย ผมจะถ่ายวิว ด้านหลังที่ขึ้นมานะฮะ น่าครับเห็นภูเขาไกลๆฮะ ว่าดูรถขึ้นมาแล้วกันนะว่าความชันประมาณไหน ตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าอ่างเก็บน้ำไทยประจันนะฮะที่อยู่ในส่วนของการดูแลของอุทยานแห่งชาติ Chaloem Phrakiat Thai Prachan นะฮะ ก็เดี๋ยวปั่นเข้าไปห้าโลก็ ไปหาที่กางเต็นท์นอนกันนะก็คืนนี้ก็จะนอนที่อุทยานแห่งชาติไทยประจัน หนึ่งคืนนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาถึงที่ทำการของ อุทยานแห่งชาติไทยประจันนะแต่ว่าอยู่ในหน่วยงานของอ่างเก็บน้ำไทยประจันนะฮะ เดี๋ยวก็ จ่าย ค่าเข้าฮะแล้วก็ไปหาที่กางเต็นท์กันฮะ ก็เนี่ยฮะ ฝ่ามือขึ้นเนินไปหน่อยหนึ่งเพื่อไปที่อ่างเก็บน้ำไทยประจัน ก็ทางก็จะขึ้นอ๋อทางขึ้นไปที่ อ่างเก็บน้ำไทยประจันฮะ ก็เหมือนเมื่อ สามสี่ปีก่อนที่ผมมาฮะยังเป็นทางลูกรังปกติฮะ สรุป ต้องลงเข็นขึ้นเนินนะ เพราะว่า มันทุกน้ำมาเยอะฮะ แล้วท้ายมันหนัก รถมันปัดเดี๋ยวมันล้มฮะเลยเข็นดีกว่า เฮ้ย เหนื่อย เหลือ เหลือไม่ถึงยี่สิบกิโลเอ้ยยี่สิบ ยี่สิบเมตรก็ถึงลานกลางเต็นท์แล้วฮะ ตอนนี้ถึงที่ อ่างเก็บน้ำไทยประจันแล้วนะครับ ก็ เป็นศาลาหลังเดิมที่ผมมาเมื่อสามสี่ปีที่แล้วฮะ เฮ้ยเหนื่อย เดี๋ยวก็ คืนนี้ สรุปก็คงกางเต็นท์ในศาลาเนี่ยนะเพราะว่า ฝนมันน่าจะตกฮะ โอ้ยเหนื่อย เพราะตอนแรกก็จะไปกางที่ ที่น้ำตก คงไม่ไปดีกว่าเดี๋ยวไปพรุ่งนี้เช้า ก็นอนกันตรงนี้ฮะเพราะมันสะดวกดี ด้านหน้าคือศาลาที่เรากางเต็นท์นอนกันเมื่อคืนนะ เมื่อคืน หลังเที่ยงคืนฝนลงลงลงไม่แรง แต่ว่าคือหนาวเลย ต้องลุกขึ้นมา เอาถุงนอนที่ กางกับพื้นนะ เอามาห่ม อากาศดีมากเลย เช้านี้ที่อ่างเก็บน้ำไทยประจันนะครับอยู่ในส่วนของอุทยานแห่งชาติ Chaloem Phrakiat Thai Prachan ที่ราชบุรีนะ ตื่นเช้ามา สูดอากาศ ยามเช้าครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดู ตัวอ่างเก็บน้ำฮะ แต่ว่า <laughs> คุยกับพี่ที่วิ่ง วิ่งออกกำลังกายเมื่อเช้า สรุปว่าผมพลาด เพราะลานกางเต็นท์จริงๆมันเข้าไปข้างในอีกมันโลครึ่ง แล้วก็มีอ่า โซลาร์เซลล์แล้วก็ ลานลานใหญ่ฮะแต่ไม่เป็นไรฮะ อ่าตรงนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่ง เช้านี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำมาไทยประจันนะฮะ ในส่วนของอุทยานแห่งชาติ Chaloem Phrakiat Thai Prachan ที่จังหวัดราชบุรีนะฮะ เมื่อคืนเรานอนกันที่ศาลาด้านหลังนะฮะเราไม่ได้เข้าไปนอนที่ อ่าลานกางเต็นท์นะเพราะ มันเข้ามามืดแล้วเราก็ คิดว่าเออลานกางเต็นท์มันคงจะไม่มีไฟอ่ะสรุปเมื่อเช้าผมเจอ พี่ที่ เขาไปกางเต็นท์เขาออกมาวิ่งเขาบอกว่าเมื่อคืนเขานอนด้านในฮะ ก็ไม่เป็นไรฮะเพราะว่าไอ้ตรงที่ศาลาที่เรานอนตรงนู้นฮะมันก็ก็สวยดีแล้วก็อากาศมันก็หนาวเมื่อคืนหนาวมากเลยฮะ ก็เดี๋ยวจบจากที่นี่ก็เดี๋ยวคงปั่นกลับไปที่อัมพวาฮะ เพราะว่าวันนี้มีทริปไหว้พระที่ วัดแถวอัมพวาหลายวัดเลยฮะ ก็เดี๋ยว น่าจะไปถึงก่อนเที่ยงอะที่อัมพวาแล้วก็มีเวลา สี่ห้า ชั่วโมงไปแวะไหว้พระไปเรื่อยๆฮะ
เฮ้ยนะนี่ยุทธยาใช่ไหมน่ะ เสื้อยุทธยาป่ะ โอ้ยไปได้มาไงวะเนี่ย
มาพร้อมกัน
อันนี้เนี่ยจากพี่ปีชาก็ไปเอามาให้นะ
อันนี้เสื้อทีมยุทธยาเลยล่ะ ยุทธยา เอฟ ซี
เสื้อยุทธยาเลยนะของแท้เลยนะ
เออ <laughs> ของแท้เลยมีแขนสองข้างเนอะ
นี่เราก็ได้ปูสิบสองนี่แหละ
เตรียมตัว เก็บเต็นท์จัดรถคุยกันไป เดี๋ยวก็ไปไหว้พระกันต่อ
มีวันนี้มีวัดไหนบ้างอะพี่
ก็ไปวัดไหนบอกเดี๋ยวจัดให้หมดอ่ะ เออไม่ใช่ปัญหาผมเจ้าบ้านผมรู้ดูแลนะอ่าอาคันตุกะอย่างดี
เออเออ
<laughs> จะพาเที่ยววัดไหว้พระ
แต่ที่จริงอยากจะมาถึงอัมพวาอยากจะเล่นในไอ้ไอ้ก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงอะไรนะ
ใครใครอยากอ่าหาหวยก็เอาจัดไป อ๋อก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวหาให้
เออเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวน้ำแดง
เดี๋ยวหาให้มันมีหลายร้าน อ๋อไอ้น้ำแดงที่เป็นน้ำเต้าหู้ใช่ป่ะ
ที่ใส่เต้าหู้อีก
อ่าอ่าเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกันเพราะว่า มันเป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณมันไม่ค่อยมีใครทำนะไง
เนี่ยโบราณไงนี่
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวเราแวะกินกัน
แล้วมาถึงโอ้โหมัน
เก็บของเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยว ปั่นไป ตรงจุดลานกลางเต็นท์ที่เมื่อคืนที่เราไม่ได้นอนนะฮะ เพราะว่า เมื่อเช้าพี่เขาวิ่งเขาบอกว่ามันมีลานกลางเต็นท์ใหม่แล้วก็มีโซลาร์เซลล์อะ ก็ ไปดูหน่อยว่าบรรยากาศเป็นยังไงฮะเข้าไปประมาณสักโลสองโลฮะก็เป็นถนนลูกรัง ก็ถือว่าทดสอบล้อ ชวาได้ชวาเบ้แบ็คแจ็คด้วยฮะ อ่าทดสอบหน่อยไงแหมดอกยางแล้วไม่ลุยลูกรังได้ไงใช่ป่ะ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวเลี้ยวขวาชูเลี้ยวขวานะ แก่งเทียนป่านะฮะ มีห้วยห้าห้าห้วย โอเค ขึ้นเนินแล้ว ทางก็ประมาณนี้ฮะ โอ้ ผมเมื่อคืนได้เข้ามาตอนมืดก็ได้เรื่องกันนะเนี่ย ด้านซ้ายมือก็จะเป็นไหล่เขานะฮะ เป็นป่าไผ่ ส่วนด้านขวามือก็คือเป็นอ่างเก็บน้ำไทยประจันฮะที่ผมถ่ายวีโอแบบเมื่อตอนเช้านะฮะ ปั่นเลาะ อ่างเก็บน้ำไทยประจันไปเรื่อยๆฮะ เป็นอุโมงค์ต้นไผ่เลยด้านหน้า เออสวยดีว่ะ เออนะเป็นอุโมงค์ไผ่เลย ตอนนี้ผมมาขึ้นมาถึงที่แก่งเทียนแล้วนะฮะ มันจะมีน้ำตกอยู่ประมาณห้าชั้นนะฮะ ก็ปั่นมาประมาณสองโลสามโลขึ้นเนินมาเรื่อยๆนะครับ ได้เหนื่อยเลยแหละครับ ก็ ด้านหน้าที่เห็นนะฮะเป็นตรงนู้นนะฮะผมมาเมื่อสามปีแล้วผมเคยปั่นจักรยานขึ้นไปครับมันจะเป็นน้ำตก ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้านะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้วยที่หนึ่งนะฮะโตกทิวไผ่นะฮะ ก็ เมื่อคืนเราไม่ได้เข้ามาเพราะว่า เรามาถึงมืดแล้วฮะแล้วก็ เข้าใจว่ามันไม่มีลานกลางเต็นท์นะเพราะว่าผมเก็บข้อมูลมาไม่ครบทั้งหมดฮะ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวรอบหน้าค่อย มาอีกรอบหนึ่ง ชูชูไหนตรงไหนกลางเต็นท์ เหรอ
เดี๋ยวรอบหน้าเราไปกลางโน่นใต้โน่นเลยพี่แล้วก็ดูลำธารวิว
เออ ใช่
จะได้สามร้อยหกสิบเลยตรงนี้เห็นไหมเนี่ยปุ๊บนี่ปุ๊บ
เออ เออรอบรอบนี้เราไม่พลาดแต่ว่าเราศึกษาข้อมูลไปเยอะ
อ่า
<laughs> ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหา ก็เดี๋ยวเราลงกันเนี่ยเราก็ไปหาข้าวกินในหมู่บ้านกัน
เออไปร้านร้านที่ร้านอะไรนะคุณน้อง
เออหลังคุณน้องแล้วก็เดี๋ยวได้ไหลลงไปที่อัมพวา ไหว้พระกันวันนี้ ไปจัดไป ลงเลยนะ ไม่ชัดแล้วโอเคตอนนี้เรา ไหลลงไปที่ทำการแล้วนะฮะ นชูนำหน้าไปก่อนเลย ก็ชูพยายามเบรกจะให้มันเร็วเพราะว่าเดี๋ยวมันปัดไง มันลงได้อยู่ละ วิวสวยฮะ แต่โคตรเหนื่อยเลย คงจะเจอถนนลักษณะขึ้นลงเงี้ยไปสักมันสักสิบห้ายี่สิบโลอะฝ่าจะถึงปากท่อนะฮะ ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่จุดสูงสุดของอ่า เนินที่ผมไต่มานะฮะดูด้านหลังนะฮะภูเขาไกลๆทางตะนาวศรีนะฮะ ปั่นมาเรื่อยๆฮะ โคตรเหนื่อยเลยฮะ ก็เลยแวะถ่ายรูปหน่อย จริงๆผมไม่ได้แวะถ่ายรูปหรอกผมหยุดพักผมเหนื่อยฮะ <laughs> วิวสวยมากๆเลยครับสวยมากเลยฮะ ผมไม่แน่ใจว่าในกล้องเพื่อนจะเห็นภาพ เนินด้านล่างเหมือนผมเปล่านะ ผมปั่นขึ้นมาเรื่อยๆครับ ด้านไกลๆนู่นเห็นไกลๆนู่นครับคือเทือกเขาตะนาวศรีฮะ ผมก็ปั่นมา ขึ้นมาฮะรีบๆๆๆด้วยนะฮะขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเหนื่อยได้เรื่องนึงกันนะแต่ว่าผมว่าทำได้ผมขึ้นมาถึงแล้วตอนนี้ คู่ใจครับคู่ใจ ชูรี่ฮะ พา พาขึ้นมาถึงบนนี้แล้วสุดยอด ไกลๆนู่นนะรีบๆที่ขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะฮะ ก็จะขอจบทริปนี้ด้วยคลิปไหลลงเขาจาก อำเภอบ้านคาไปที่ปากท่อนะฮะ จริงๆแล้วผมต้องไปไหว้พระต่อที่อำเภออัมพวานะฮะแต่ว่า memory มันเต็มอะผมก็เลยไม่ได้ถ่ายช่วงที่ไหว้พระไว้ฮะก็จะจบทริปนี้ด้วยระยะทางหนึ่งร้อยสี่สิบโลนะครับ